สวัสดีวัยรุ่นคนดีทุกคนนะครับปึ๊บ ผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแปลกหน่อยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเป็นนาคอนนะครับ ผมมาเล่นเป็นโตโร่นั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมถึงมาเล่นโตโร่โตโร่เป็นตัวที่เก็บดาวง่ายมากๆนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นหรือว่าอยากเก็บ rank เล่น roam ชิวๆก็สามารถมาเล่นโตโร่ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากเลยนั่นเองนะครับผม จากที่ผมไปเล่นนาคอสมาหลายๆเกมบอกเลยว่า มันเลยค่อนข้างเล่นยากนะฮะถ้าโซโล่อยากเก็บดาวแนะนำเล่นตำแหน่งอื่นจะดีมากแล้วถ้าเล่นตำแหน่ง roam โหดๆก็สามารถเก็บดาวได้ง่ายๆนะครับผมถ้าอยากให้ง่ายกว่านี้ก็เล่นตำแหน่ง roam แล้วก็ เล่น carry หาเพื่อน carry มา1คนจะเก็บดาวง่ายมากบอกเลยนะครับผมมาเดี๋ยวนี้มาสอนวิธีการเล่นโตโร่สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ rune item พลังแฝงหน่อย พลังแฝงก็จะเป็นตาม top เซิร์ฟ rune item ไม่ใช่ดิ rune พลังแฝงก็จะเป็นตาม top เซิร์ฟเลยนะครับส่วน item ผมจะ ออกแปลกๆนิดนึงก็ออกไม่แปลกหรอกฮะก็จะออกเป็น roam หิน roam แล้ว cooldown อ่ะเพราะว่าเราจะได้ใช้ skill 1กับ skill 2ได้บ่อยพอเราใช้ skill 1กับ skill 2ได้บ่อยเนี่ยเราจะเข้าออกเข้าออกได้เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นนะฮะว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับโตโร่นะครับตอนนี้ก็จะขึ้น60ดาวนะเฮ้ยแต่ฝั่งนู้นเป็นยอนป่าเราเพิ่งเห็น What the fuck ยอนป่าเหรอถ้าเราเข้าล้วงยอนได้ก็น่าจะจบนะออกรองเท้า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แต่เกมนี้ผมก็ต้องออกเป็นรองเท้าเกราะนะผมจะออกนี้มาก่อนปุ๊บแล้วก็ออกเป็นรองเท้าเกราะเกมนี้ต้องออกเป็นรองเท้าเกราะเพราะว่าเดี๋ยวเจอสจวตนะฮะ เจอสจวตแล้วก็นี่แล้วก็จะออกเป็นไอ้ตัวนี้นึงได้ลด cooldown 10นะครับผม ได้ลด cooldown 10แล้วก็ออกสะท้อนเอ้ยจริงๆเราออกสะท้อนก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าฝั่งมัน carry 2อย่างนี้เลยนะฮะ เดอะเอจิแล้วก็อันนี้แล้วก็ออกเป็นล็อกคิวนะเอาไว้สับนะครับผม late game นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมจะเอามาลด cooldown นะครับ คือ item ของ ไอเนี้ยไม่มี cooldown เลยนะฮะของโตโร่อะไม่มี cooldown เลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องออกของ roam ลด cooldown มานิดนึงอาจจะได้ความถึกเล็กน้อยความถึก หายไปเล็กน้อยนะครับผม วันนี้เรามากับแวนด้วย เพื่อเราดับแวนมาค่อนข้างสวยนะ นี่เราออกเป็นทอยดีกว่า เป็นทอยได้ลด cooldown จริงๆผมจะชอบออกเป็นแบบ พวกไกอานะไกอามันดีกว่า ปึ๊บเนี่ย step ก็จะเล่นประมาณนี้ skill 1 skill 2 skill 1 skill 2แล้วก็ออกมานะฮะ เดี๋ยวรอ cooldown รอ cooldown ให้มี skill 2 skill แล้วก็ปึ๊บ แต่ว่าต้อง skill 2ให้โดนศัตรูนะ ถึงจะ reset skill 1นะ ประมาณนี้เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากโตโร่เอาไปหากันได้นะฮะ เฮ้ยมันยิงผมว่ะ
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ
เฮ้ย
skin rare มีเพียบการันตีผู้ติดตาม
ชิปฟึบได้ไหม
200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
อัพ2นำนะครับผม สำหรับผมนะ ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี stack ระเบิด flicker ว่ะผมแทงให้ผมแทงให้ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ skill 2เราไม่ต้องรีบกดนะรอ skill 1ก่อนก็ได้ให้กด skill 2จะได้ skill 1 2ทีเฮ้ย เฮ้ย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 มาดีมาดีเก็บเว้ยโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งแว้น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  แว้นเว้ยแว้นหาแว้นหาเลย แว้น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  แว้นแว้นแว้นปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวกาลีโลม ว่าแต่ฟักฝั่งนู้นเอ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นฝั่งนู้นมันแปลกๆนี่หว่า เนี่ย ผมว่าผมออกไอ้นี่ไม่ได้แล้วว่ะ เจอเตี๋ยวเซียนนอกหลังท้าซีซีปะ อะไรเนี่ย อะไร แปลกๆว่ะ ไม่ต้องออกรองเท้ากันซีซีเหรอท่านผู้ชม ต้องเปลี่ยนแผนละเดี๋ยวถ้าเราโดนแข็งเราทำอะไรไม่ได้แล้วโดนแช่ตายนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ทักกันซีซีดีกว่า ปึ๊บแล้วก็อย่างนี้นะแล้วก็ออกนะมันก็จะมีระเบิดอยู่ข้างหลังนะ ชิวๆนะชิวๆ ปึ๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่เน็ตดู ping ๆนะเน็ต <laughs> ดู ping ๆมา โซนหาโอ้ยวิ่งเร็ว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  ไม่สีวิ่งเร็วไม่สีวิ่งเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บ stun โอเค เรียบร้อยอย่างนี้ได้ป้อมนะ ไม่มีคนมาช่วยดูจวนนะก็แย่หน่อยนะฮะ ไปเดี๋ยวออกเปิดตาจริงๆอยากได้ล้างนะแต่แบบ ล้างมัน cooldown นานเกินออกเปิดตามาไล่ดีกว่าไล่แล้วหลบเอาแต่ถ้าโดนแข็งเพื่อนโดนแข็งก็น่าจะแย่อยู่ <laughs> เราออกล้างมาเนี่ยเอาล้างเพื่อช่วยเพื่อนนะแต่ต้องออกเปิดตาออกมาเดินเกมนะ แค่นี้แหละ เฮ้ยกาลีมันแรงนะเนี่ย แปลกๆละ กาลีมันแรงแรง โอเคข้างบนมีอะไรโอ้ข้างบนมาจ้าคือฟรีเลย ฝั่งนู้นเหมือนดูแบบ เขาโยนกันหรือเปล่า ไม่เป็นไรเพิ่ง4 นาทีเราอย่าประมาทนะฝั่งนู้น carry ถ้ามีของนี่แบบ late game คือแบบบรึ้มบรึ้มเลยอะบรึ้มบรึ้มเลยอะ กาลียิงแรงแรง เฮ้ยนั่นไงเราโดนแล้ว ออกมาได้โอเค นี่ถ้าเราไม่ออกหรอกครับการซีซีนะแย่เลย แล้วก็เราจะมีหลอด passive นะฮะถ้าหลอด passive เต็มสีแดงแล้วมันจะเลือดไม่เต็มมันจะรีเลือดให้นะ นี่มันจะรีเลือด เนี่ย หลอดเต็มปุ๊บ ไปเกรดสีแดง แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมยังไม่ได้อ่านอะว่ามันทำยังไงมันถึงจะรีเลือดนะแต่ว่ามันจะใช้หลอดตรงนี้แหละรีเลือดนะฮะ อุ้ยแต่โดนไปแล้ว2ว่ะ ก็เรา โอเค อันนี้แล้วกัน ถ้าใครเข้ามาผมโดดใส่เลย เก็บ skill ไว้เดี๋ยวโดดใส่สจวตตอนมันเข้ามาหาเรา โอเคตามนี้นะชิว ทีนี้ชิวแล้วฝั่งนู้นดูค่อนข้างหยิบโยนโยนไปนะ อันนี้60 ดาวเนี่ย จริงเราไม่เข้านะเราต้องมีสะท้อนถ้ามีสะท้อนนี่สู้สจวตง่าย ก็ยังมาจ้าโดนนะเนี่ย ไม่โดนไม่โดนเมียนติ แต่ว่าโตโร่มันจะยิงเอ้ยไม่ใช่โตโร่ยอมมันจะยิงเราแรงไง ชึบ เดียนยอน skill 1 skill 2 skill 1มา ประมาณนี้ แต่ว่าคีย์บอร์ด แต่งได้เว้ยโอเคเปิดตีทำไมลูก <laughs> เปิดตีทำไม เฮ้ย อันนี้ออกทอยเหรอเฮ้ย ต่อแค่นี้พอตามสูตร จิล่าปีหลังเยี่ยม เรียบร้อยนะเกมนี้น้ำจิ้มเลยอะน้ำจิ้มเลย หวานเจี๊ยบ <laughs> ให้มันแปะเราได้นะ ตัวตีออกปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเหยียบไม่โดน ไปละ โอ้โหตัวละลายเหี้ยคีร่าเกิดเกิน อ่า <laughs> เราเดินใส่เลย คือตัวมันน่ากลัวนะโตโร่อ่ะ เรา Iron Body นะเมื่อกี้เราไม่โดน stun จริงๆออกเป็นรองเท้าเกราะก็ได้นะแต่ว่า เราไอ้นี่ไง มันมีเตียวเซียนไงเราก็จะมาหลบเตียวเซียนด้วย จะได้ไม่พลาดนะ กด skill ไม่ออกตาย โดน burst ก็ตายเหมือนกันนะไม่ได้ถึกขนาดนั้น ถึงตัวมันจะถึกแต่มันก็ไม่ได้ถึกแบบเวอร์เฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บ มับเราน่าจะตายนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย อิลูเมียตันสวยแล้วก็เข้าไปเสิร์ฟนิดนึง เสิร์ฟนิดนึงกลับเลยกลับเลยก่อนจะรอ passive รีเลือดก็น่าจะนาน ไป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 ต่อไปก็เดี๋ยวออกเป็นทอยนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นมันเวท2เนาะ ออกเป็นทราย ชึบ เปิดตียัดเลย มันทำอะไรเราไม่ได้เว้ย โอเค เปิดยู2ปุ๊บ1ออกมา แค่นี้แหละจบ แค่เข้าไปโซนเฉยๆนะไม่มีอะไร ปึ๊บ ไปเพื่อเรียก dark แล้วอู้เจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวรอ passive ทำงานโอเค passive ทำงานให้รันนี่ passive ทำงานเลือดเด้งนะ เฮ้ยเฮ้ย เราไม่มี flick อ่ะน่าจะ ต้องเดี๋ยวต้องรอมาจ้ามาว่ะแบบไอ้นี่เอ้ยแต่เล่นข้างบนเพื่อน มา
รวมตัว
โอเคแค่นี้แหละ มัน <laughs> แฝงตีไปแล้ว เล่นบนไหมเพื่อนเนี่ย แฝงตีไว้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บสโล ไม่โดนเลยว่ะ <laughs> ปึ๊บ โอเครับป้อมให้รับป้อมให้
เลือดของฉันเหลือน้อย
แค่นั้นแหละ แต่ว่ามันไม่ตายสักตัวแบงก็เจ็บ คีร่าจะหาเล่นนะ ไม่ได้ไม่ได้หาเล่นไม่ได้ฝั่งนู้นเป็นตัวระยะเห็นไหม late game มันเริ่มมานี่แล้วไง มันจะเริ่มยิงผมแรงแล้วนะ ผมคิดอยู่ว่าผมต้องออกเอ้ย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  อย่าตายเนี่ย <laughs> ตายอ่ะ ต้องออกเป็น ไอตัวนี้นะ จะได้แบบ เวลาสจวตยิงจะได้ติด slow ด้วย ต้องรอได้อีกตัว ผมเข้าไปโถมได้แต่ว่าเพื่อนต้องเข้ากับผมไม่งั้นตายครู่ เรียบร้อย โอ้โห skill 2ไม่โดนนะเกือบแตก กด slow ให้แล้วอะแต่แบบ ไม่ได้ <laughs> ไปเป็นปิดหลังเว้ย สวย มันปิดหลัง ไปบอกว่ากูไม่ไหวแล้วเว้ย
ช่วยด้วย
อย่างนี้ได้เรื่อง ย้อนฟาร์มว่ะ ยังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีคีมีคีมีคี ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เพื่อนจะจบบ้านปะ โอเค เพื่อนไม่จบอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนจบไม่ได้หรอ เพื่อนจบไม่ได้ผมไปคัดหลังมา เพื่อนจบไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรนะเห็นไหมแบบผมเกือบตาย แรงนะเนี่ย ต่อตัวนี้ว่ะเพราะมัน carry 2จริงๆอยากออกเดอะเอจิตอยู่นะ ลอกเดอะเอจิตดีวะเลือดเราเยอะวะ เออเดอะเอจิตดีกว่านะเลือดเราเยอะเลือดเราเยอะเอาลูกคูดาวมาเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะด้วย ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มฟาร์ม รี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 เฮ้ยแล้ว ดาร์อยู่กับผมเฉย ปล่อยบนเลยแล้วกัน การันตี3ทาง จริงๆเราปล่อยขวาแล้วก็จบเลยก็ได้นะ <laughs> เราการันตี3ทางเว้ย โอเค ไปฮะ รอ dark ใหญ่เข้าค่อยเล่นรอมังกรอันนี้เข้าค่อยเล่นก็ได้นะ slow ให้เพื่อนนะ ปึ๊บเนี่ยเล่นแค่นี้นะโดดปั๊บปั๊บออกมาแล้วโดดมาโดดมา แรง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  โอ้มันลำเพื่อนเราเอ้ยแวนถอยแล้วอะ ทำให้เพื่อนนะ เพื่อนจะตีบ้านไหมก็ไม่รู้ มันจะตีบ้านเอ้ยกูตีบ้านได้วะเอ้า ตีเองก็ได้ เฮ้ยเป็นอะไรกันไม่ตีบ้านกันเนี่ย เออเป็นไรไม่ตีบ้านกัน ประมาณนี้นะครับผม ที่ได้ M นะเกมนี้ตอนนี้ผม60ดาวแล้วอย่างนี้ อุ๊ย แล้วพี่ได้ M ไงน้อง เบอร์ แต่ว่าไม่ได้เหรียญ อุ้ย61ดาวได้มา2ดาวนะ <laughs> ได้ MVP แต่ไม่ได้เหรียญดูรับ damage โคตรเยอะอะ โอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับโตโร่ตัวแต่ละง่ายๆนั่นเองนะผมแล้วฝั่งนู้นเขาโยนด้วยไงประเด็นอ่ะโอเคนะเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye